พืชผลไม้ปะ
หูเราแว่วปะ ไม่หูเราแว่วปะ
หูแบบไม่ค่อยดีด้วย หรือว่าเสียงแตรรถ เสียงแตรรถดัง
เดี๋ยวต้องถ่าย
หยุดยาวกันอีกแล้วนะ
ไม่หยุดยาว ไม่มีเพลงแล้ว แต่ร้านผู้ชายมีทุเรียนขายด้วยนะ
แพง
เออพี่แก
ไม่แต่แพง
น่าจะไม่แพง แต่กินลูกที่บ้านไม่สน เฝ้ารออยู่นะแอบมองทุกวันเลย
กางเกงขาสั้นรวมผ้าป้ายจิงโจ้ ทุกคน มาแล้วนะ ใครจะเอารีบเลยจ้า คือไม่ได้รีวิวนานมากทุกคนป้ายนี้ บางคนบอกอุ้ยไม่เคยเห็นมีด้วยหรอป้ายจิงโจ้มีนะจ๊ะ รุ่นนี้นะจะ 3,500 นะ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 3,500 เป็น original short นะคะ เป็น งานแบบ รวมชายหญิงนะ อะไรเนี่ย
ใช่หยิบไป
ใครที่ชอบแบบงานเวทพอยต์นะคะ ออกงานเวทพอยต์เยอะหน่อยก็จะเป็นป้ายนี้เลย มาดูพร้อมๆกันเลยจ้า 3,500 นะคะ original short ป้ายจิงโจ้จริงใจนะ ใครรับมาเลย นี่ตัวแรกขอโชว์น้องเดอะน็อตมาก่อนเลย เดอะน็อตค่ะพี่ โอ้โห สวยๆ เวทพอยต์เดอะน็อตค่ะ เวทปอยก็คือจะออกประมาณนี้นะคะสำหรับกระสอบนี้นะ แต่เขาก็จะมีผ้าอย่างอื่นด้วยรวมมานะคะ อย่างเช่นผ้าสเวตเตอร์เขาก็มีนะป้ายนี้นะคะ งานเขาจะค่อนข้างสะอาดนะคะ ทุกคนดูดิ ไซส์นี่ก็คือจะรวมนะคะ ประมาณ 30-38 บวกลบนะคะ ไม่ใช่ใหญ่โอเวอร์นะนี่เห็นไหม ทรงสวยงานดีงานสะอาดค่ะ เป็นสินค้าที่ขายดีมากๆนะคะ มาทีไรไม่เคยเหลือเลยนะ รุ่นนี้ วันนี้เปิดรีวิวให้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ อยากลองขายงานป้ายนี้ลองเลย นี่ จะโชว์ให้ดูก่อนเลยนะคะเวทปอย ใครหางานเวทปอยล้วนมันไม่มี <laughs> มันมีแต่แบบนี้แหละนะคะมันจะมีแบบรวมนะคะ ใครรับตัวรีวิวได้ทุกตัวเลยค่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าออกเวทปอยเยอะจริงๆพี่ 3,500 เท่านั้นนะคะ ลงสดๆใหม่ๆเลยจ้ะดูเถอะ สวยแค่ไหน อุ้ยสวยจังสีนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมออกเวทพอยต์เยอะนะ สะอาดด้วยคน นี่ ไซส์ดีนะจ๊ะ ไซส์ดีนะ พระไซส์นะ มีมาลงใหม่นะคะ ตู้ลงเมื่อวานนะ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคน ใครเห็นไลฟ์สั่งได้เลยนะ ใครเห็นไลฟ์สั่งได้เลยนะจ๊ะ โอ้ยน่ารักจัง เป็นรวมชายหญิงนะ งานเดิมๆ ทรงเดิมๆ ค่ะ งานน่ารัก ผ้าดี ขายง่ายนะคะ รุ่นนี้ต้นทุนต่ำกำไรดี ขายได้ทั้งปีเลยจ้ะ อุ้ยนี่เห็นป้าบอกแล้วว่าออกเวทพอยต์เยอะ
เสี่ยงโชค
จริง ใครตามหาเนาะ
ไว้เลย
โอ้โห
สอบกางเกงวอร์มลูกเท่าไหร่
วอร์มจะมีแต่วอร์มผสมเลกกิ้งนะ วอร์มล้วนจะไม่มี ตอนนี้มีแต่วอร์มผสมเลกกิ้งนะ
ง่วงนะลูก
ก็นั่นแหละผสมเลกกิ้ง 4,200 ค่ะ วอร์มผสมเลกกิ้ง 3,900 3,900 พูดผิด วอร์มผสมเลกกิ้ง 3,900 จ้ะ อุ้ยดูดิ สวยอะ ไปรับตัวรีวิวเอาเลยนะ ได้ทุกตัวนะจ๊ะ หรือใครจะรับกระสอบใหม่ก็แจ้งมาเลย
โอ้โห
3,500 ค่ะ ตัวนี้ 3,500 นะคะ นี่มาดูผ้าสเวตเตอร์กันบ้างนะคะ เขารวมเนื้อผ้านะ มีผ้าสเวตเตอร์ด้วยนะ สำหรับงานรุ่นนี้นะคะ งานน่ารักน่ารักเลยคุณพี่ดูดิ เนี่ย คือขายได้ทุกเนื้อผ้าอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น โอ้โห คอตตอนหรือว่าสเวตเตอร์ นี่ ผ้าดี นุ่มๆเลย เดี๋ยวโชว์ให้ดูได้ทุกตัวนะคะ ตัวนี้ HM โอ้ HM อีกแล้วแม่ สเวตเตอร์จ้ะ โอ้ HM จ้ะ HM สเวตเตอร์จ้ะ หนึ่งกระสอบคือคุ้มมากเลยนะคะ งานสะอาดนะทุกคน งานสวยนะ CK ใครอยากได้ตัวรีวิวรีบรับเลยนะ นี่ ใครอยากได้อะไรถามได้เลยนะคะ ใครรองานตัวไหนอยู่ ตอนนี้ไล่เปิดรีวิวงานลงใหม่อยู่พี่นี่ ของลงเมื่อวานอยู่ข้างล่าง เปิดไปเรื่อยๆนะ งานลงใหม่ๆเลยค่ะ สภาพสวยๆเลยนะ ให้ดูได้ทุกตัวในกระสอบเลยค่ะ คัดแยกหัวผ้าก่อนนะพี่ เวทปอยอ่ะ เห็นเขาขายกัน80 100แล้วแต่ตลาดนะ รีดนะคะ ส่วนตัวไม่สวยขาย 20-30 ก็ได้พี่ต้นทุนมัน 10 กว่าบาท มันไม่ได้แพงนะ ต้นทุนถูกนะคะ อุ้ยเอวสูงน่ารัก งานเดิมๆ ทรงเดิมๆ ผ้าดี ผ้าสวยสะอาดค่ะ เป็นขาสั้นนะคะที่ขายได้ทั้งปี ขายง่ายๆเลยทุกคน อุ้ยน่ารัก จะใส่นอนใส่เที่ยวก็ได้เนี่ย ถ้าเป็นผ้าสเวตเตอร์นะคะ นี่ผ้าเวทปอยเต็มเลย นี่เห็นไหมบอกแล้ว ส่วนมากออกผ้าเวทปอยเยอะอยู่นะทุกคน ใครสนใจผ้าประมาณนี้นะคะ ทักได้เลย อู้อีกเยอะเลยจ้ะ หันไปกองก็เลยนึกว่าใกล้หมดแล้ว กระสอบหนึ่งก็คือคุ้มมากพี่ 100 กว่าตัวนะคะ แยกกันนะพี่ เอาไปแยกก่อนชายหญิงนะคะ คัดแยกสภาพ คัดแยกความสวยงามนะ น้องวาย สวยมาก ขายแพงหน่อย สวยน้อย ขายถูกลงมานะคะ พี่ๆ สวยนะ อุ้ย น่ารักอะอันเนี้ย
อะไร
อย่าลูก ใครรับแจ้งมาได้เลยนะ ส่งวันนี้นะคะทุกคนนี่วันนี้ด้านหลังก็เตรียมออเดอร์กันแล้ววันเสาร์ก็ ส่งได้อยู่นะ
อะไร
ผ้าสเวตเตอร์นิ่มๆผ้าเวทฟอย
ใช่ ถูกต้อง
ซื้อไป1กระสอบขายได้ทั้งชายและหญิงเลยนะคะ หรือใครอยากได้ที่ขาสั้นตัวที่เป็นชายล้วนก็ยังมีของอยู่นะ สวยนะทุกคน ป้ายนี้แบบขายดีนะคะ มาไม่เยอะด้วยนะ คนรอใครรอนะ บางคนรอนานแล้วด้วยพี่ บางคนรอของนานแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดรีวิวให้เลยวันนี้ไลฟ์ให้ดู ใครเห็นไลฟ์สั่งได้เลย โห <laughs> เห็นสีนี้แล้วแบบ
เนี่ย
คิดถึงเลย แครอท โหหิวเลย ใครรับแจ้งได้นะคะ ให้ดูทุกตัวเลยอุ้ยเธอสีฉันกับสีเพื่อนฉัน สีฉันกับสีเพื่อนฉัน มาพี่เจสองคนไปด้วยกันไปตลาด
ก็ได้นะ
<laughs> มานะ ใครจะรับรีวิวนะคะ ได้ทุกตัวเลย หรือใครจะรับกระสอบใหม่ก็สั่งได้นะคะ 3,500 เท่านั้นนะพี่ โอ้โห ป้ายนี้เลยค่ะ จิงโจ้จริงใจ โอ้ย งานดีมากทุกคน ใครรอป้ายแบบนี้นะคะ แคปหน้าจอสั่งกันเข้ามาได้เลยจ้า